ได้ใกล้กับเอ่อนางงามได้เห็นแบบว่าชัดๆนะคะ
ฉับชับ นางทำงานไปโดยฉับชับ
ผมเยอะจริงทุกคนมีลิปมันปะ
แล้วเขาไม่บอกฉัน จะแตรมตุมมีลิปมันไหม เออขอยืมหน่อย
เป็นเครื่องฟอกพกพาไม่มี ไม่มีอะไรเลย
ทุกคน แปดพันหนึ่งร้อย คนเนี่ย เอฟบัตรให้มาดูชาลอตเร็ว นะครับงานกาล่าพรุ่งนี้นะครับ
ยังไม่เห็นใครพิมพ์เลย
ใช่ไม่เห็นใครพิมพ์ชาลอตร้องไห้ละ ไหนลองสิ กระซิกกระซิก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่ากับจำนวนหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับจำนวนนะครับแล้วก็ชุดว่ายน้ำสามเก้าเก้ากับห้าเก้าเก้าเท่ากับจำนวนนะเร็ว เนี่ยเห็นทุกคนเรียกร้องเลยพาชาลอตมาไลฟ์
ร้องไห้แล้ว
ร้องดิร้อง ร้องเร็ว
ฟ้องบอสแน่ แกล้ง ล้อเล่น ทุกคนซื้อบัตรกันเยอะๆเร็วมาดูเป็นพิธีกรรอบชุดว่ายน้ำซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่
ไม่เป็นไร ออกร้อง
อ๋อ เปิดประสบการณ์ใหม่ที่หนูจะได้เป็นพิธีกรนะคะซึ่งหนูนั้นไม่เคยพิธีกรที่ไหนมาก่อนเลย
แล้วชาลอตไม่ได้เป็นพิธีกรอีเวนต์เดียว
มีตั้งหลายอีเวนต์อย่าบอกนะว่าหนูจะได้เป็นพิธีกรตลอดไปอ่ะ
มีอะไร
ไม่เอาหนูไม่ชอบพิธีกร
หลอนสองอีเวนต์
โอเค
โอ้โหสองอีเวนต์
มาเจอให้กำลังใจหนูเยอะๆเพราะว่า
เอามา
โอ้ยของโฟยูทูขอบคุณค่ะ แย่งลิปก่อนขอบคุณนะคะ โฟยูทูค่ะแต่เราติดลอรีออลอยู่ ซื้อแล้วรอเจอขอบคุณค่ะทุกคนพิมพ์มาเร็ว สีสวย พิมพ์มาเร็วพิมพ์มาเร็ว ถ้าหนูใส่แมสหนูก็ไม่สามารถที่จะ คุยกับทุกคนได้เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูต้องถอดแมสก่อน ยังไม่เห็นใครพิมพ์มาเลยสักคนหนึ่ง ช่วยพิมพ์มาให้ชื่นใจหน่อยได้ไหม ชุดว่ายน้ำวันที่สิบหกค่ะ ราคาบัตรห้าเก้าเก้ากับสามเก้าเก้านะคะ ห้าเก้าเก้าก็จะอยู่ใกล้กับเวทีก็จะเห็นแบบชัดเจนเลย แต่ว่าห้าเก้าเก้าแนะนำว่าถ้าใครที่มานั่งห้าเก้าเก้าเนี่ยพกกันพกเขาเรียกว่าแว่นกันแดดไว้ด้วยนะคะเพราะว่าผิวหนูค่อนข้างที่จะออร่ากลัวว่าจะไปกระแทกตานะคะ มีไลฟ์สดไหมมีค่ะ มีแบบไม่มีกลุ่มปิดให้ดูฟรี
แต่ทุกคนอยากให้มาดูไหนๆมาเชียงใหม่แล้วก็ต้องแบบ
ใช่ใครอยู่เชียงใหม่ต้องมาดูบัตรอาจจะมีขายหน้างานแต่ว่า
มาดู
ซี เอฟ ไว้ก่อนเพราะว่าเราจะได้ล็อกที่นั่งไว้อะไร
ทำไมอยู่ดียอดมันยอดวิวมันหายอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย งงอ่ะ what happened
เออทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อันนี้มันก็ยัง
ทุกคนยังเห็นปกติหรือเปล่าครับ
ห้าเก้าเท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทุกคนพิมพ์มาหน่อยเร็ว
วันที่สิบหกชุดว่ายน้ำรอบชุดว่ายน้ำหนูเป็นพิธีกรนะคะพี่ฟ้าเป็นด้วยใช่ปะ
เป็น
เป็นคู่กับพี่ฟ้านะคะใครที่อยากมาดูหนูหรือว่าดูพี่ฟ้าเนี่ยก็สามารถเสียบัตรได้นะคะมาให้กำลังใจเหนอน้องๆปีสองพันยี่สิบสามกันแล้วก็ให้กำลังใจเราสองคนนะคะ ใครอยู่ระแวกเชียงใหม่วันที่สิบหกนี้มาดูได้นะคะราคาบัตรห้าเก้าเก้ากับสามเก้าเก้า เออทำไมยอดพี่แชมป์มันขึ้นแค่สองร้อยคนวะ
เออทำไมอ่ะมันขึ้นในนั้นอ่ะ
ปกติโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยทุกคนฝากแชร์ในทวิตเตอร์หน่อยได้ไหม หนูไม่มีทวิตเตอร์แล้ว ฝากแชร์ทวิตเตอร์หน่อยนะ ใครที่ซื้อแล้วขอบคุณนะคะแต่ใครที่ยังไม่ซื้อรีบซื้อนะเพราะเราจะทำการล็อกเก้าอี้ไว้ให้นะคะล็อกเก้าอี้ไม่ได้แปลล็อกที่นั่งนะ ห้าเก้าเท่ากับสองขอบคุณค่ะ เชียงใหม่หนาวไหมไม่หนาวเลย โรงแรมร้อนมาก ผู้ยอดผู้ชมเกือบเก้าพัน ของหนูขึ้นแค่สี่พัน
จริงเหรอ เออเหมือนแบบในในระบบเหมือนจะรวน
จัดที่ไหน
จัดที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ครับ
จัดที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่
ฉันวันเข้าเพจแกงไงแล้วจะดูว่า ยอดยอดวิวมันขึ้นเท่าไหร่เพราะตอนนี้เหมือนมันรวม
น่ารักขอบคุณฮะ อยากไปหาอยู่สตูลไม่เป็นไรรอดูได้แต่ใครที่ว่างนะคะมาเชียงใหม่ถือว่ามาเที่ยวเนาะ
ใช
แม้ว่าช่วงนี้อากาศจะไม่ค่อยดีแต่ว่าเราก็สามารถเที่ยวแบบ
่ นี่เขาบอกว่ายอดคนสองสามหกเอง
ดูแลตัวเองได้ โอ้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่เป็นแบบหลายพันเลยนะแปดเก้าพัน ลอง จริงเหรอครับ งั้นเดี๋ยวลงไลน์แล้ว
เออจริง
แต่เอฟได้ใช่ไหม
ได้ ไม่เป็นไรช่างมัน สามเก้าเท่ากับสองขอบคุณค่ะมีสองราคานะคะ
แต่มันก็เป็นแบบปกติใช่ไหมครับ
วันที่สิบหกรอบชุดว่ายน้ำที่ศูนย์นานาชาติเชียงใหม่
งงเลยอ่ะ
ศูนย์นานาชาติเหรอ
ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ใหญ่มาก
ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ใหญ่มาก ห้าเก้าเก้ามีเลขที่นั่งไหม ไม่มีปะ ไม่มีก็คือเข้าก่อนได้ก่อน
เข้าเข้าก่อนเลือกก่อน
ยอดคนแปดสิบแปดไม่เป็นไรช่างมันค่ะทุกคนแต่ว่าใครที่ดูอยู่สามารถสั่งซื้อบัตรได้นะ
ทุกคนเอฟบัตรมาหน่อยเร็วครับมาให้กำลังใจชาลอตกันนะครับ
มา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 ให้กำลังใจน้องชาและพี่ฟ้าโอ้ยอยากกินแตงโมปั่นอ่ะ
เอออยากกินอะกินไหม
พี่คะ
พี่ครับ สั่งน้ำแล้วลงบินเอา ทุกคนอ๋อยอดวิวค้าง ทุกคน ซี เอฟ บัตรมาเร็ว เร็วๆทุกคน
ช่างมันไม่เป็นไรแต่ว่าเราพิมพ์บัตรก็ได้หรือว่าใครที่แบบว่าอยากมาดูแต่มาดูไม่ได้แต่ว่าเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็ ซี เอฟ บัตรให้เพื่อนได้นะคะ ซี เอฟ บัตรให้เพื่อนมาดูได้นะ อาจจะเป็นที่สัญญาณใช่ แต่ว่า เอ เอส ห้าจี เนี่ยเขาครอบคลุมทั่วประเทศไทยเลย
อะไรนะคะ
ประเทศเพื่อนบ้านด้วย
เออน่าจะรวม
เอ เอส ห้าจี หนูใช้อยู่มาสิบห้าปีแล้วค่ะพูดเฉยๆ เฮ้ยเห็นเต็งเบฟแล้ว เห็นเต็งเบฟแล้ว สองแก้ว
ๆทุกคนครับมา เอฟ กันหน่อยเร็ว
เขารู้ได้ไงว่าเรากินแตงโมปั่นอ๋อเขาดูไลฟ์อยู่
ใช่
แฟนคลับ
หรอ
ตรงนู้น
อยากกินเหมือนกันครับสองแก้ว
สองแก้วขอบคุณนะ ทุกคนรีบซื้อบัตรกันนะไม่มาดูนางงามหลายๆท่านจะให้ดูวิวโรงแรม ให้ดูก่อนนี่นางงามเขาอยู่ข้างล่างกันนะคะขออนุญาตนางงามทุกท่านนะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่คิดถึงเพราะว่า ถ้าเป็นปีก่อนๆเนี่ย เขาก็จะมาหาเราเนาะ แต่ปีนี้เนี่ยเขาไม่มาหาเราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากมาหาก็มาหาได้นะ วันที่สิบหก เพราะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่แค่วันที่สิบหกอย่างเดียวนะที่หนูเป็นพิธีกร ยังมีอีกหนึ่งวันด้วยนั่นก็คือ
คือเดี๋ยวก่อนให้คน เอฟมาก่อนเราค่อยบอก
โอเค
ให้คน เอฟ มาก่อนเราค่อยบอก
รอบที่หนูชวดรางวัลไปรอบนั้นแหละ จะบอกว่าตารางมีตามนี้นะคะ
ชาติพันธุ์เหรอ
ไม่ใช่ วันที่สิบสองนะคะมีกาล่าดินเนอร์เนาะคือพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการไลฟ์อยู่แล้วนะคะส่วนสิบสามก็มีสงกรานต์ใครที่แบบไม่รู้ว่าสงกรานต์จะไปเที่ยวไหนก็สามารถมาเชียงใหม่แล้วก็อยู่ยาวได้เลยจนถึงวันที่สิบแปดนะ
เธอไปเล่นมา
ไม่เอา
ทำไม
เป็นสิว
โอ
วัน้ที่สิบสี่ชาติพันธุ์นะเหมือนหนูกินฝุ่นเข้าไปเลยว่ะ วันที่สิบสี่ชาติพันธุ์นะคะสิบหก รอบชุดว่ายน้ำ swimsuit นะคะแล้วก็สิบแปดขวัญใจเชียงใหม่ ติดงานอยู่กทมไม่เป็นไร เร็วๆสั่งซื้อบัตรกันเร็วทุกคนไม่มีใครซื้อเลย ไม่มีใครซื้อบัตรเลย
งอน
ไปและเสร็จสิ้นเลยจบ เต็งเวฟอยู่ไหน เร็วช่วยซื้อบัตรหน่อย จะไม่ได้ไปพักผ่อนแน่ ยังทำงานอยู่เลยเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน ไม่ชอบฝุ่นอะแสบตาแสบจมูกแสบคอ แต่ว่ามาเพื่อทุกคน มาหาทุกคนที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องมาหาเรานะคะในวันที่สิบหกและสิบแปดอ่ะพูดเลยสิบแปด เดี๋ยวรอดูก่อนว่า เอฟ ห้าเก้าเก้าไปแล้วสองใบขอบคุณค่ะ เรื่องเนื่องจากว่าเราเป็นพิธีกรรอบชุดว่ายน้ำใช่ไหมเขาก็จะดูว่าเราสามารถทำได้ดีไหมถ้าทำได้ดีก็อาจจะให้เราเป็นพิธีกรในรอบต่อไปนะคะ นั่นคือรอบขวัญใจเชียงใหม่ ยังไม่ confirm นะต้องดู feedback ของวันที่สิบหกก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่สิบหกมาเจอกันเยอะๆนะคะราคาบัตรห้าเก้าเก้ากับสามเก้าเก้ามาก่อนในเรื่องที่นั่งก่อนนะคะห้าเก้าก็จะติดขอบเวทีเลย
ทำคู่ใคร ฟังคู่กับ
ใช่วันที่สิบหกคู่กับพี่อิงฟ้า คนดูไม่เป็นไรเราเอายอด ซี เอฟ เพราะเราอยากให้คนมาดูเราเยอะๆ เป็นพิธีกรไม่ได้ง่ายเด้อ
เดี๋ยวสอนให้ เอาเอา ทำไมเธอเงียบทำไม
หืม
เงียบทำไม
กำลังส่อง เธอเออเฟซบุ๊กอยู่ รอคน ซี เอฟ เนี่ย ให้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงถ้าไม่ ซี เอฟ จะไปแล้วจะไม่มาแล้วด้วย ใครที่มาแต่ไม่ได้ ซี เอฟ เนี่ย ส่วนพรุ่งนี้ใครอยากไปดู gala dinner กับพวกเราไปกินข้าวกับพวกเราก็ได้นะคะราคาบัตร หนึ่งพันห้าร้อย บาท สิบแปดคู่ด้วยไหมไม่ค่ะมีแค่วันเดียวค่ะก็คือสิบหกนะคะ สิบแปดยังไม่รู้เลยว่าจะได้หรือเปล่า ยังไม่รู้เลยว่าสิบแปดนั้นจะได้เป็นพิธีกรหรือเปล่าอยู่ที่ทุกคน พรุ่งนี้กาล่ากี่โมงคะ
พรุ่งนี้กาล่าเริ่มหนึ่งทุ่มครับแต่ว่ารับบัตรตั้งแต่บ่ายสาม
พรุ่งนี้ใครที่มางานกาล่าดินเนอร์นะคะงานเริ่มหนึ่งทุ่มแต่ว่ามารับบัตรได้บ่ายสามนะคะมีบัตรหน้างานไหม ม
มีหน้างานครับแต่ว่าจองดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่า
ี ใช่เขาจะได้เตรียมเก้าอี้ไว้ให้มาพอ่ดีพอดีนะคะ
ใช ถ้าเกิดสมมติว่าใคร ซี เอฟ ในไลน์เนี่ยจะมีโอกาสในการจองโต๊ะก่อนนะครับว่าจะนั่งเป็นโซนไหนนะครับ ทุกคนรีบเลยนะคนน่ารักทุกคน ดู
ไปปะ
ดูก่อนอ่ะน่าจะไปได้แหละมั้ง
มีไลฟ์สดอยู่ใช่ ถ้าถ้า ซี เอฟ เยอะมาดูหนูเยอะหนูก็จะมีกำลังใจในการในการทำรับบทบาทใหม่ กาล่าที่ไหนคะ
ที่ศูนย์ประชุมคุ้มคำครับ
ศูนย์ประชุมคุ้มคำม้าเปล่า งานเริ่มหนึ่งทุ่มนะคะพรุ่งนี้ราคาบัตรหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ สีผมสว่างใช่สวยปะล่ะ ถ้าอยากเห็นของจริงเนี่ยต้องมานะวันที่สิบหก หรือพรุ่งนี้มาร่วมดินเนอร์กันก็ได้นะคะไม่ได้มีแค่เราสองคนนะชาวอิงฟ้านะยังมี น้องๆสาวงามอีกทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดด้วย
ว้าว
เป็นเขาเรียกว่าใครที่เป็นแฟนนางงามแฟนศิลปิน ต้องมานะ บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆหรอก
ก็ปีหน้าเราอาจจะไม่ได้มาแล้วไงก็ส่งต่อให้กับรุ่นน้องในการทำหน้าที่นี้แทนเพราะเราจะโกอินเตอร์ละ
เราจะได้ไปอเมริกาเนาะ
เป้าหมาย no no เป้าหมายปีหน้าคือต้องไปโกอินเตอร์สัก
คือ ใช่แล้วสิบหกมารอดูชาลอตได้เลยอย่าลืมวันที่สิบสี่จะมีรอบชุดชาติพันธุ์ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะมาขายบัตรอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่
อย่าไว้
น้อย อยู่นี่ ดูแลตัวเองด้วย บ๊ายบาย ฮะ โอเคบ๊ายบายอย่าไปเที่ยวนะ อยากไปแต่อยู่ไกล งั้นมาวันที่สิบหกก็ได้ อยู่ไกลแค่ไหน ชวนเพื่อนมาเร็ว โอกาสแบบนี้จะได้เจอกันแล้วนะอยู่ที่เชียงใหม่นะเนี่ย ใครอยู่ต่างจังหวัดมาเจอกันได้นะคะสิทธิพิเศษจริงๆ
อยากให้มา
ไม่มีของกินเลยอะ
หิวเหรอ
ขนมอะไรเงี้ยเนี่ยพอมันใส่ชุดว่ายน้ำมันจะหิวอย่างเงี้ยทำไมอ่ะมันอ้วนอ่ะทำไมอ่ะ
กรุณาอดนะคะอดทน
เมื่อไหร่จะได้น้ำแตงโมนั่นน่ะสิเออ
แล้วเจ้าหน้าที่ไปไหนแล้ว
แต่เขาสั่งให้เราแล้วนี่ แอบแม่ไปไม่ได้ รอภูเก็ตหนูไม่ได้ไปงานภูเก็ตนะ หนูอยู่เชียงใหม่ ซื้อบัตรกันได้เลยนะคะไลฟ์ไม่เตือนเลยหรอหรือแชร์ใน Facebook แล้วนะทุกคน ฝากแชร์ลงทวิตเตอร์หน่อยได้ไหมหนูไม่มีทวิตเตอร์ ปกติจะแชร์ในทวิตเตอร์ให้คนมาดู อยากให้ชามาหัวหินอีก ไว้มีโอกาสไปค่ะ เจอเลยสิบหกซื้อบัตรเรียบร้อยขอบคุณค่ะคุณพระแพง สวัสดีคนที่กำลังรับชมนะคะซึ่งไม่รู้ว่ากี่คน วันที่สิบหกงานจัดที่ศูนย์นานาชาติ ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ ซื้อบัตรเรียบร้อยขอบคุณค่ะจริงๆซื้อหน้างานก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำว่าให้ซื้อก่อนจองก่อน มาให้กำลังใจคุณพิธีกรหน้าใหม่กับคุณพิธีกรหน้าใหม่กว่า
อะไร
อ๋อเขากำลังทำ สคริปต์อยู่นี่เริ่มแล้วนะคะคุณพิธีกรเริ่มทำสคริปต์แล้วนะคะหนูขอพิมพ์ได้ปะ
โอ้โหพิมพ์รู้เรื่องว่างั้น
มา ไม่ก็พูดมาสิ
พิมพ์ไปเลยมันมันคิดแล้วก็พิมพ์
เอาพูดมา
เอาทุกคน
เอาทุกคน
<laughs> จะโดนทุบ จะกินน้ำแตงโมจริงไว้ได้ไปสั่ง
จริงเหรอสั่งไปแล้วไม่ใช่หรอ
ใครสั่งไม่รู้ไม่เห็นมีใครมาถามเลย
คุณพีทพี่แฟนค่ะ
เอาทุกคนพิมพ์รหัสบัตรมาก่อนไหนใครพิมพ์หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์มาเร็ว
หนูเห็นสามคนเองนี่ หนูเห็นสามคนเอง ไม่คุยด้วยแหละ ไม่คุยแล้วจะนั่งเงียบๆไม่ยอมคุยด้วยแหละ ไม่คุยด้วยแล้ว อด ไปเลยกลับต่างจังหวัด งั้นเราดูไลฟ์นะคะ บรรยากาศที่คุ้นเคย
ไปซื้อมาอยู่
อ้าวไม่มีนี่เหรอ
ที่เขาบอกปิดเอาไปซื้อข้างนอกมาให้
แรงมาก น่ารักว่ะ
ทุกคนเอฟมาเร็ว
ซี เอฟ มาเร็วให้หนูเห็นหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไลฟ์นะอยากกินน้ำพริกอ่ะ แต่มีน้ำพริก
แปม อยากกินอะไรแล้วก็ไม่พูดเอง นางอยากกินน้ำพริก ปวดหัว
แย่งน้อง
ท่านหมอสม
แย่งน้องกินน้ำพริก ไม่มีช้อนไม่ช้อน
ฉลอดมันกรอกได้
ทุกคนพิมพ์มาหน่อยไม่เห็นอะไรพิมพ์มาเลย ชาวเชียงใหม่ไม่รักหนูแล้วหนูว่านะ ไอเดีย จะไปเอาให้ อุ้ยไม่เป็นไรเกรงใจพี่แชมป์ไว้หน่อยพี่แชมป์ไว้หน่อย พี่แชมป์
ไม่เสร็จละมั้งเนี่ยสคริปต์เนี่ย
นี่
อย่ามันสกปรก
ก็หยิบแค่เนื้อปลาเอง
นี่นะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนกด ซี เอฟ มาหน่อยเร็ว
อย่าลืมอุดหนุนน้องๆด้วยนะ
ต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่
ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการ ไม่ฟังแล้ว
ฮะ
ขอต้อนรับทุกท่าน
อะไร
ขอต้อนรับทุกท่านไง
อันนี้สคริปต์พรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวสคริปต์เธอเดี๋ยวฉันทำให้อีกทีค่ะ อีกต้องหลายวัน
ไม่มีใครพิมพ์มาเลย รักหนูไหมเนี่ย รักหนูไหมเนี่ย ไม่อยากมาเจอกันแล้วหรอ ไม่รักแล้วว่าดี เอาบักปอบนี่เกลียดหนู เขาด่าหนูพี่แชมป์
อืม ทำไมอ่ะด่าว่า
เขาบอกว่าหนูน่าเกลียด เอาเถอะคนเราจะคิดอะไรก็คิด สิ่งที่พูดออกมาก็คือตัวตนของตัวเองนั่นแหละ พี่ฟ้าทำอะไรไม่ทราบค่ะ พักผ่อนมั้ง ซ้อมเป็นคุณพิธีกรคนสวยใช่ตอนนี้ซ้อมแต่ถ้าอยากเห็นจริงๆต้องมาวันที่สิบหกนะ รักแต่หมดตังค์โอเคงั้นรอเสียบน้ำพริกพรุ่งนี้ มาเจอกันในงานเยอะๆนะ เจอกันเยอะๆนะ เฮ้ย
What?
เล็บหนูมันดึงออกได้ ตายละหนูจะไม่ยุ่งกับมันละ มันโดนน้ำไง มาหาโอเค ไหนใคร ซี เอฟ แล้วบ้าง ไม่หนูแย่งกินของของน้องสแตมหมดเลยวะเนี่ย
ทุกคน เอฟ บัตรหน่อยเร็วพรุ่งนี้งานกาล่านะครับ
ไม่เห็นมีใครนี่เลย
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์มาให้กำลังใจชาลอตเออชาลอตชาลอตร้องเพลงหน่อยเร็ว
ไม่บอกว่าต้องร้องเพลงจะเอาไมค์มา
นั่นแหละตื่นเต้น
แต่พอร้องเพี้ยนโดนด่าอีก ชอบด่าคนเราอ่ะมนุษย์อ่ะไม่รู้เป็นไร ชอบติให้คนอื่นเสียกำลังใจ
อืม
ไม่อยากเป็นมนุษย์อยากเป็นเอเลี่ยนขอบคุณนะ
เอาแรงมาตุ่ม
ทุกคนอย่าดราม่าเราไม่ได้ใช้น้องเราใช้พี่แชมป์หรือพี่แชมป์มาใช้น้อง
หรือโยน
หนูขโมยกินปลาอันใหญ่ของน้องอ่ะไปสองอันแล้ว ไหนบอกคนอื่นอยากกินนะตัวเองนี่ ซี เอฟ ยัง ซี เอฟ ยัง บัตรราคาห้าเก้าเก้า
โอ๊ะ
กางเกงสั้นมาก
กดที่
ไม่กินแล้วแตงโมเผ็ด เสียบัตรเลยวันที่สิบหกทุกคนชอบชุดว่ายน้ำ ห้าเก้าสามเก้าเร็วพิมพ์เร็ว ให้แค่สิบคนเท่านั้นเร็ว จะไปแล้วให้สิบคนเท่านั้น ห้าเก้าสิบสามเก้าสิบ ใครไม่พิมพ์ไม่มีไม่เปิดที่ให้แล้วนะคะ พอแล้วพอมันจะเต็มเอา ใครบ้าง ใครบ้าง หน่วยค่ะ โอ้เลยเหรอ ไปกับหน่วยเหรอสองคนเหรอ
อะไรก็
<coughs> อยากไปอยากไป เพิ่งไลฟ์ปะแป๊บเดียวเอง
เดียว เอา
เอาเอาทำยังไงเอาเอา
เอาเธอไปกลับหน้าทำไม
ไลฟ์ไปยี่สิบ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบหกนาทีเดี๋ยวอีกสี่นาทีอีกสามนาที ไม่ให้บัตรแล้วนะห้าเก้าสามเก้าอ่ะ ให้แค่สิบใบนะ มีโก้
ได้หมด
ให้แค่นี้นะไม่มีให้แล้วนะ
ตั้งแต่เก้า ไปถึงเก้าเมษายน
อันนี้เผ็ดน้อยค่อยซื้อพรุ่งนี้
ได้ได้ไหม
ซื้อเร็วไม่มีใครซื้อเลยพี่แชมป์ทำไม ต้องหากลยุทธ์ในการขายใหม่แล้ว เดี๋ยวนี้อ้อนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ใช้ใช้ลูกอ้อนไม่ได้แล้ว
พี่ฟ้าสลีป
ถ้าให้พี่ฟ้ามาไลฟ์มีแต่คนคิดถึงพี่ฟ้า เขาป่วยไว้ยังจะให้เขาไลฟ์อยู่นะ
โอ้นี่ไงมีคนบอกว่าห้าเก้าเก้าเท่ากับสิบด้อมเทียภูเก็ต
อุ้ยขอบคุณค่ะครบแล้วนะคะห้าเก้าครบแล้วนะไม่มีให้แล้ว
ไม่เพิ่มเหรอ
ไม่เพิ่มแล้วจบพอ
กาล่าตีหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เท่ากับสิบ
จบพอ เหลือสามเก้าเก้าอย่างเดียว
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เท่ากับสิบหน่อยเร็ว
มะพร้าวเหรอ อุ้ยอยากอีสัก
เขาเขากำลังซื้อน้ำโอ้ยแย่งทุกอย่าง เร็วหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เท่ากับสิบ
พี่ฟ้าน่าจะนอนแล้วมั้งคะไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ถ้าคิดถึงเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่แชมป์บอกพี่ฟ้าให้มาไลฟ์นะคะว่ามีคนคิดถึงเนาะ